โอเค สวัสดีครับ สำหรับข่าววีคครั้งนี้นะครับ ชวนคุยหลังข่าว มากับ เรื่องของ มังฮวาที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นหนังนะครับของเกาหลี อันนี้ก็คืออ่านชะตาวันสิ้นโลกนั่นเอง โดยที่ ก่อนที่ตัวอย่างเนี่ยถูกปล่อยออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีแฟนๆที่อ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยไฮพอสมควรเนาะ แต่พอหลังจากที่ดูตัวอย่างแล้วเนี่ย น่าจะรู้สึกไม่ดีเหมือนผมอย่างแน่นอน ออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยคืออ่านมาแล้วนะครับ อ่านมาแล้วผมก็ชื่นชอบมังฮวาเรื่องนี้มากด้วย แล้วผมก็ได้ ทำการให้แอดอูเนี่ยเขาได้ลองดูตัวอย่างแรกนะครับ ซึ่งแอดอูเนี่ยคือคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับมังฮวาเรื่องนี้เลย
อืมใช่ใช่
อันนี้นะความเห็นแอดอูนี่หลังจากที่ดูตัวอย่างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมจะพูดถึงในแง่แบบคนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะก็มันก็ดูแบบ มันดูอลังดีมันดูแบบมีสัตว์ประหลาดด้วยนี่ในตัวท้ายคลิปอ่ะ เออ
ใช่ๆเป็นเหมือนมังกรน้ำอะนะ
ใช่ใช่แล้วดูภาพมันดูแบบเหมือนมันเหมือนอารมณ์แบบอโพคาลิปอะแบบส้มๆหน่อยอะเออ
ใช่ๆๆ
มันให้ความรู้สึก feel นั้นดีก็ แต่ที่เหลือผมยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องมันเลยเพราะว่ามันแทบไม่ได้บอกเลยมั้งมันบอกแค่ว่าอะไรอ่ะ เออแบบเหมือนอะไรอะไรนิทานอะไรของมันอะเออผมจำไม่ค่อยได้ละเออ อืม
คืออย่างนี้
นั่นแหละ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า เราจะพยายามพูดในเชิงที่ไม่มีอคติ ถึงแม้ว่าผมจะมีอคติเต็มหัว 100% ก็ตาม แต่ว่าช่องเราจะยึดหลักแนวทางนี้นะครับ ว่าจะพยายามไม่อคติ จนกว่าเราจะได้ดูหนังเต็ม
อืม
แต่ว่าใดๆคือ อันนี้อยากจะพูดถึงนิดนึงก็คืออย่างตัวอย่างแรกมาเนาะ มันแค่ 30 วิเอง มันไม่เยอะมาก ยังบอกอะไรไม่ได้ แต่ว่าใดๆคือ คนจะติดที่เรื่องแคสก่อนเนาะ ซึ่งแคสตัวละครเหมือนภาพในนิยายไหมคู่หลัก อันนี้ผมพูดว่ามันยังไม่ซีก่อน อะ อย่างแรกผมยังไม่ซีก่อนนะ
อ่า
แต่จะต้องดูว่าพัฒนาการในหนังไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ตัวละครจะเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ซี เพราะว่าผมยังให้เกียรตินักแสดงเขาอยู่นะ ที่เขามาเล่นบทตรงนี้ ส่วนอีกข้อนึงก็คือ CGI เนี่ย คงไม่ใช่ปัญหาแล้วแหละ เพราะว่า
ผมว่าก็ นี่อยู่
ออกมาดูดีนะ
ดู
ดูสวยดี ดูสวยดี ภาพบรรยากาศก็ดูมูดโอเคหมด ทีนี้
อืม
มาตรงถึงปัญหาหลักก็คือ ปืน This is a gun ปืน
อ๋ออันเนี้ยตัวละครเดียวกันเหรออันนี้
ใช่ นี่คือตัวละครที่มีชื่อว่า ลีเจฮวามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมยังไม่ค่อยแม่นชื่อเกาหลีเท่าไหร่ แต่ว่าเธอเป็นหนึ่งใน แก๊งปาร์ตี้ของพระเอกนั่นแหละ ทีนี้ปัญหามันคืออะไร ทำไมเป็นปืนแล้วมันถึงมี ปัญหามากมายขนาดนั้น
อืม
คือเอางี้ อีจีเอ ลีจีฮเยเนี่ยเธอเป็นผู้ใช้ดาบถ้าเป็นในมังงะนะอย่างที่เห็นในภาพเธอเป็นผู้ใช้ดาบ
อืม
แต่ว่าเหตุใดทำไมใน live action เขาถึงใช้ปืน
อืม
คือ setting คร่าวๆของ อ่านชะตาวันสิ้นโลกเนี่ยผมจะเล่าคร่าวๆเนาะมันคือโลกที่เหมือนกับเป็นรายการทีวีโชว์ อืม มันเหมือนกับรายการทีวีโชว์ที่ จับคนกลุ่มหนึ่งอ่ะเข้ามายังโลกเนี้ย อธิบายให้แบบคนที่เข้าใจง่ายสุดนะก็คือจับคนกลุ่มหนึ่งเข้ามายังโลกนี้
อ่า
แล้วอย่างที่คุณเห็นนะในฉากเนาะมันคือเหมือน Apocalypse ซึ่งอันเนี้ยมันคือด่านด่านหนึ่งซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะใช้คำว่าบทละครบทหนึ่ง ก็คือเหมือนกับว่าให้ตัวละคร ของเราเนี่ยที่ถูกจับมาเนี่ย เล่นตามบทบาท ภายในบทละครบทนี้ก็คือผ่านด่านไปให้ได้ในแต่ละด่าน ซึ่ง พลังพิเศษของเรื่องเนี้ยมันจะแตกต่างจาก มังงะหรือว่ามังฮวาเรื่องอื่นนิดนึง ซึ่งผมชอบมากเพราะเป็น setting ที่ค่อนข้างจะใหม่นั่นก็คือพลังของกลุ่มดาว กลุ่มดาวคืออะไรกลุ่มดาวนี่คือ เหล่า เทพในตำนานจากฝั่งจีนฝั่งกรีกฝั่งนอร์สหรือแม้แต่บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สารพัดนานาชาติมีพวกเขาคือกลุ่มดาวพวกเขาจะเป็น อารมณ์เหมือนกับคนดูอ่ะเขากำลังดูตัวละคร อย่างลีจีฮเยอย่างคิมดงจาอย่างยูฮยองในเนื้อเรื่องเนี้ยในบทละครเนี้ยเขาดูเหมือนกับดูละครหลังข่าวอ่ะ แล้วเขาก็จะเลือกว่าเฮ้ยตัวละครตัวไหนในเรื่องเนี้ยที่เขาชอบ เขาก็จะสามารถที่จะเป็น เหมือนสปอนเซอร์เหมือนผู้สนับสนุนของตัวละครตัวนั้นๆได้เขาสามารถจะ donate เงินให้พวกเขาใช้ในบทละครสามารถ buff พลังให้ skill อะไรต่างๆอะไรประมาณเนี้ยให้กับตัวละครที่เขาชื่นชอบในบทละครบทนั้น อย่างลีจีฮเยเนี่ยเธอเป็น ผู้ที่ถูกรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มดาวที่มีชื่อว่า อีชุนชิน เป็นแม่ทัพเรือของเกาหลีเป็นผู้เลือก เลือกเธอเท่ากับว่าเธอเนี่ยสามารถใช้พลังเกี่ยวกับพวกเรือได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง แน่นอนว่าเป็นแม่ทัพญี่ปุ่นแม่ทัพไม่ใช่แม่ทัพญี่ปุ่นแม่ทัพเกาหลีในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องใช้ดาบเนาะเพราะงั้นตัวละครของเธอเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ดาบ
อืม
นึกออกไหม
อ่า
ส่วนปืนเนี่ย ส่วนปืนเนี่ยถามว่ามันมีไหมมันมีนะในเรื่องอ่ะมันมีมังฮวาก็มีแต่ว่าคนใช้ไม่ค่อยมีจริงๆพระเอกคือไม่ใช้เลยเพราะว่าอาวุธในเรื่องเนี้ยมันจำเป็นจะต้องมีเรื่องราว
อ๋อ
นึกออกว่า อย่างกลุ่มดาวอ่ะคุณจะเป็นกลุ่มดาวได้คุณต้องมีอะไร คุณต้องมีตำนานของตัวเองคุณต้องมีเรื่องราวคุณต้องมีตำนานเป็นของตัวเองคุณถึงจะอัพจากคนธรรมดากลายเป็นเทพกลายเป็นกลุ่มดาวได้เพราะงั้นไอ้พวกดาบอ่ะมันมีมานานแล้ว
เรื่องราว อ่า
เราเคยได้ยินใช่ไหมดาบ Excalibur ดาบมุรามาสะอะไรอย่างเงี้ยเออดาบฟ้าฟื้นเนี่ยของไทยเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีเรื่องราวเพราะงั้นคนส่วนใหญ่อะมันเลยใช้ดาบ
อืม อืม
แต่ปืนอะ
อ๋อ
เออปืนไม่มีมันไม่มีเรื่องราวมันอาจจะมีตำนานบ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบดังเท่าดาบไงนึกออกเปล่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่
นั่นคือเหตุผลที่ว่าเออนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันถึงใช้ดาบ
อืมอืมอืม
อืม แต่
ก็
ผมก็
เออ
ได้ลองไปลองหาข้อมูลอะนะผมปรากฏว่าผู้กำกับเขาอะเขาทวีตบอกแฟนๆว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอคติ อืมผมแค่พยายามจะ adapt เฉยๆแล้วผมก็ขออนุญาต ผู้เขียนแล้วด้วยว่าจะ adapt ประมาณนี้โดยแบบไอ้เรื่องปืนเรื่อง ดาบเนี่ยคุณยังไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเขาก็แบบสลับๆกันใช้อะแหละอะไรประมาณนั้นน่ะนะแต่ว่าติดปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็คือเขาออกมายอมรับเองว่าเขาไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้
อืม อ่า เออเอออะถ้าเอาจริงๆก็คือไอ้เรื่องเนี้ยถ้าไม่เคยอ่านมาก่อนอ่ะเอาจริงมันอาจจะไม่ได้ผิด100%นะถ้าสมมุติว่าเขาแบบเหมือนจะแบบคือก่อนมาทำหน้าที่อะไรเนี่ยเขาไม่เคยอ่านอันนี้มันอาจจะไม่แปลกแต่ถ้าหลังจากที่มาทำหน้าที่อ่ะควรจะไปศึกษามาหน่อย
อืม ไม่แปลกถูกต้อง
เออ
ใช่เขาควรจะทำการบ้านมาหน่อย
ใช่ใช่ใช่แล้วคิดว่าเขาไปทำยัง
อืม เออไม่รู้อะเพราะผมค่อยผมไปศึกษาแบบดูความเห็นแฟนๆนะเขาก็กลัวว่าสงสัยไอ้พลังกลุ่มดาวเนี่ย ผู้กำกับอาจจะตัดทิ้งเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวดูดิทุกคนไม่ใช้ปืนกันหมดอะคุณยังไม่เห็นดาบสักเล่มเป็นตัวอย่างเลย
อืม เออเออใช่ใช่ใช่มันดูแบบเหมือนหนังไอ้นี่เฉยๆแต่แบบล่า monster แบบบุกโลกอ่ะ ถ้าแค่ภาพสวยอ่ะเออ
อืมๆ แล้วเรื่องต้องบอกก่อนว่ามังงะเรื่องเนี้ยมันเอ๊ยไม่มังงะมังฮวาเรื่องนี้เป็นนิยาย มันคือนิยายวายแหละเออพูดงี้ดีกว่าเออมันมีความเป็น วายพอสมควร
อืม
แต่ถามว่าเรื่องนี้ผมซีเรียสไหมไม่ส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะผมยังชอบปรมาจารย์ลัทธิมารเลยหรือว่าสวรรค์ประทานพรของจีนอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องมันจะวายไม่วายส่วนเรื่องที่ว่าผู้กำกับเขาจะ
อืม
คง moment ตัวเอกไหมอันนี้ผมว่ามันน่าจะกรณีคล้ายๆกับปรมาจารย์ลัทธิมารก็คือเปลี่ยนให้กลายเป็นนี่พลังมิตรภาพลูกผู้ชายแทน
อืม
นะเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าของเกาหลีเขาก็ยังไม่เปิดกว้างมากเท่าไหร่ในเรื่องส่วนนี้
เออ เออ
เพราะงั้นผมว่าแฟนๆเขาน่าจะเตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่พอแฟนๆมาเจอแบบอย่างเงี้ยเออผู้กำกับไม่อ่านนิยายเปลี่ยนดาบเป็นปืนอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาคงจะทำใจได้แล้วระดับหนึ่งแหละผมว่านะ
อืมก็ฮะ
แบบว่า ทำใจอะเออแต่ผมได้ข่าวว่ามันจะมีอนิเมะมาด้วยนะอาจารย์สิ้นโลกอะจะมีอนิเมะตามมาด้วยนะซึ่งแฟนๆตอนนี้เขาก็ไปเททางนั้นหมดแล้วอะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะชวนแอดอูคุยเนี่ยคือ ทำไม มังไอ้พวกดัดแปลงอะนะถ้าไม่นับมังงะจากญี่ปุ่นที่ถูกดัดแปลงเป็น live action ของญี่ปุ่นเองอะ พวก ดัดแปลงจากนิยายอะส่วนใหญ่แล้วทำไมถึงชอบทำไม่ตรง กับนิยายทำไม
ผมพอรู้อยู่นะ อันนี้นี่ความเห็นส่วนตัวนะก็ด้วยความที่นิยายบางทีมันยาวใช่ไหมอันนี้พูดถึงเนื้อหานะ
อืม
เออบางทีแบบมันอาจจะต้องมีการแบบยังไงย่อส่วนอ่ะเพื่อให้มันแบบทำเป็นภาพยนตร์ได้อะ
อา
เอออันนี้เนื้อหานะเออนี่พูดถึงเนื้อหา
อืมๆ
แต่ถ้าส่วนเรื่อง cast
ผมยกตัวอย่างอย่าง
เอาอุด เออ
เรื่อง Cast
เอาเทนเอาก่อนเลย กำลังนึกอยู่เออ
คือถ้าอย่างเนื้อหาที่อูพูดอะอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่ามันจะให้ทำตามตัวอักษรเป๊ะๆอะมันไม่ได้เว้ยมันเกินไป ในกรณีนี้ก็คือ ยกตัวอย่างนะ Lord of the Ring หรือ Harry Potter เขาก็มีการปรับเปลี่ยนตัวละครแบบว่าตัดตัวละครนี้ออกไปสักหน่อยใส่ตัวนั้นมามากขึ้นหรือปรับเปลี่ยนเหตุการณ์ให้มันเร็วขึ้นอะไรใดๆก็ตามแต่ว่าอย่างที่คุณเห็นสองแฟรนไชส์นี้คือหนึ่งในเรื่องที่ดัดแปลงจากนิยายและกลายเป็นตำนานตลอดกาลของฮอลลีวูด
อืม
เนื่องจากผู้กำกับเนี่ยเขามีความเข้าใจแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของนิยายเรื่องนั้นเขาดัดแปลง ให้มันดีอ่ะคือแบบ เขาก็ไม่ได้เป๊ะทุกตัวอักษรตามเนื้อหาเลยแต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันทำออกมาดีในครบต้นฉบับ
อืมอืมอืม
อย่าง เรื่อง cast เนาะ cast เนี่ยเป็นปัญหามา
นานแล้วอืม
พอสมควรละหลังจากที่ มีค่านิยม DEI ป่ะของฝรั่งผมไม่แน่ใจนะถ้าผิดขอผิดขออภัย
อืม เหมือนเป็นหน่วยงานอะไรสักอย่าง แต่ผมจะไม่พูดเรื่องนั้นแล้วกัน
เอา จะไปพูดเรื่องนั้นแล้วกันเอาตรงๆว่าคือผมไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเท่าไหร่ไอ้เรื่องไอ้ W เนี่ยผมไม่อยากพูดคำนั้นคือผมไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามันเกินไปจริงๆอ่ะอันนี้ผมก็จะอย่างที่บอกนะผมจะพูดว่าถ้ามันเกินไปจริงๆอ่ะเราก็จะพูดถึงมันเหมือนกันว่ามันไม่ควรนะ
อืม
แต่ว่า ถ้าทำแล้วคุณเคารพอย่างเช่นแต่ผมย้ำไม่บ่อยในหลายคลิปนั่นก็คือเรื่องHouse of the Dragon ที่เป็นซีรีส์นะอันนั้นนะมันมีการเปลี่ยนนักแสดง จากผิวสีเป็นผิวดำก็มีเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เขาทำเขาใส่ใจรายละเอียดว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้แล้วอ่ะเราควรจะเปลี่ยนทั้งหมดไปเลย แล้วให้มันกลมกลืนเกิดฉากก็คือเปลี่ยนอย่างตัวละคร อสรพิษทะเลเนาะตระกูลเวลาเลียนเป็นผิวดำทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเขาใส่ใจแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจแล้วแบบสักแต่จะยัดเข้ามาเหมือน Ring of the Power อ่ะมีเอลผิวดำบ้างมีเอลเอเชียบ้างแล้วคุณก็อธิบายเพิ่มเติมเลยทั้งสิ้นทั้งที่นักเขียนเขาก็ บรรยายไว้อยู่แล้วว่าเอลควรมีหน้าตาเป็นยังไงแต่ละเผ่ามีหน้าตาเป็นยังไงแต่นี่คือคุณคละ แบบใส่มามั่วๆแจกจ่ายอ่ะ
อืม
แบบกระจายคนนี้ไปอยู่ตรงนั้นคนนั้นไปอยู่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ไม่ควร แล้วอย่าง อ่านชะตาวันสิ้นโลกอ่ะ คำถามคือกะอีแค่เปลี่ยนจากปืนเป็นดาบอ่ะมันยากตรงไหนวะ
อืมอืม
เออ นึกออกเปล่าแค่เปลี่ยนจากปืนเป็นดาบอะมันยากตรงไหนหรือผู้กำกับเขาขี้เกียจทำคิวบู๊โดยการใช้ดาบเงี้ยเหรอ
เออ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 เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าคิวบูดาบมันน่าจะทำยากกว่าคิวบูปืนปะ
ได้เหรอวะ โอ้โฮถ้ามาเหตุผลนี้จริงนี่
อืม
อื้อฮือ <chuckles> มันน่าเหลือเกิน
อืม
แล้วไอ้มีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บ้าง
อ๋ออ๋อ อันนี้เสริมก่อนอันนี้ขอแก้ไอดีไอตอนแรกที่ผมพูดอ่ะเออผมไม่แน่ใจนะว่ามันเชิงว่าเป็นองค์กรหรือเป็นอะไรนะมันอารมณ์แผนกปะ DI เนี่ย เออผมรู้สึกมันเหมือนเป็นแผนกปะ
อืมอันนี้ผม
เออเออใคร
ไม่รู้เรื่องลึกเรื่องเรื่องถ้าใครรู้บอกด้วยนะเออแต่ว่า
เสริมเสริมเออเออ
ส่วนตัวผมไม่รู้อะไรไม่ได้รู้เรื่องนี้ลึกเท่าไรแต่ว่าแค่บอกว่า
เออ เออ
ไม่ค่อยโอเคกับการแบบจับฉ่ายแบบนั้นเกินไปอะเออแบบถ้าคุณจะทำคุณก็ต้อง
เออเออ
ละเอียดหน่อยอะไม่ใช่แบบทำแล้วก็ทำอะแล้วก็ปล่อยเฉยๆอะ
อืมอืมอืม
มันไม่ควร
อืมก็แล้วก็มีมันมีก็มีไอ้นี่นิดนึงเสริมนิดนึงคือ The Lord อันเนี้ย adapt ดีแต่เหมือนว่าแฮร์รี่อ่ะ คือถ้าสองภาคเออสามภาคแรกอะจำได้คนชมกันมั้งแต่เหมือนตั้งแต่สี่ไปเหมือนว่าคนผู้กำกับเขา adapt ไม่ค่อยดีนิดนึงอ่ะเออมันไม่ได้แย่นะแต่มันจะมีแบบ
อืมๆๆ
จุดแบบแฟนๆขัดใจแบบตัดไปทำไมอะไรแบบเนี้ยเออตั้งแต่สี่ไปอ่ะใช่ใช่
อาใช่ๆ
เพราะว่าตอนหนึ่งสองอ่ะผู้กำกับเหมือนจะคนเดียวกันแล้วสามก็เป็นอีกคนนึงสี่ก็เป็นอีกคนนึงซึ่งคนที่สี่เนี่ยแหละเออเขาค่อนข้างจะบ่นกันว่าแบบ ชอบแบบตัดอะไรออกกันนะเอาเท่าที่ผมไปอ่านความเห็นแฟนๆมานะเออ
อืม
ประมาณนั้นประมาณ
ถ้าอย่างเละๆเลยก็ต้องเป็นอะไรนะ Percy Jackson ไหม
เออจริงแฟนเอ้ยเพอร์ซี่แจ็คสันมันมีภาคแบบเป็นหนังกับไอ้นิยายอะนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเละทั้งคู่ป่ะนะไม่ถึงแบบในแง่เนื้อเรื่องอะเอออันนี้ไม่รู้
อ้อๆ เวอร์ชันหนังทำได้ไม่ตรงนิยายแบบสุดโต่งเลยมันแบบตัดไปเยอะอะตัวละครเด่นๆหายเรียบเลย
อ๋อ อืม
ส่วนซีรีส์ของ
<laughs> ก็
ที่ทำมาใหม่เนาะของDisney Plus ก็ ค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องเคารพต้นฉบับเหมือนกันแต่ว่าติดปัญหาการ cast นักแสดงกับ
เออ
การเล่าเรื่องที่อืดนิดหนึ่งไม่นิดอะก็นี้ก็เยอะอยู่ในซีซันแรกนะ
อืมก็แม่งก็
อืมๆ
ตรงกลางไม่มีเลยนะมาแห่
ครับผมมันไม่ค่อยมีตรงกลางสักเท่าไรคือดีก็ดีไปเลยแย่ก็คือแย่ไปเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่
เออ
ค่อนข้างจะน่าเสียดาย
อืม
คือผมก็ไม่อยากมีอคติอะแต่มันมักจะชอบทำอะไรให้มันเป็นแบบเนี้ยอืมแต่ว่าเราก็จะแน่นอนครับอย่าเพิ่งตัดสินเราต้องไปดูมันก่อน
อืมอืม
อย่าเพิ่งตัดสินต้องไปดูมันก่อนว่ามันอะไรยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เทนมารีวิวแล้วกันเพราะผมคงไม่ได้ดูอะ
ครับผมแต่ผมได้ดูนะผมจะมารีวิวว่าเออมันเป็นอะไรยังไงกระแสมันเป็นยังไงนะถ้าผมได้ดู
เออเออเออ อืม อืม
โอเคก็สำหรับข่าวนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็มาชวนคุยกันสนุกๆเนาะสำหรับแฟนๆอ่านชะตาวันสิ้นโลกว่าเป็นยังไงที่ชอบยังไงความเห็นยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ